จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The ORGANICE Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The ORGANICE Podcast วันนี้มาพบกับคุณในช่วงของวันหยุดนะคะ ก็เลยเอาหัวข้อที่เบาสบายขึ้นมาหน่อย เว้นจาก หัวข้อหนักๆ เรื่องของการจัดการตัวเอง เรื่องของ การจัดการคนรอบตัวและการงานมาสักพักหนึ่งละกันนะ <laughs> แต่ว่ากลายเป็นเนื้อหาที่ พอโจ้ไปดูสถิตินะคะ จริงๆคนฟังไม่แพ้กันเลยนะ กับเรื่องของการจัดการตัวเองและคนรอบข้างนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันซิว่า episode นี้ 173 นะคะ เก็บบ้านด้วยอุปกรณ์สำนักงานก็ได้ด้วยเนี่ย จะมีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อุปกรณ์แรกที่โจ้จะเล่าถึงการที่จะเอามาใช้เป็นอุปกรณ์เก็บบ้านเนี่ยนะ อุปกรณ์สำนักงานเนี่ยนะคะ จะเอามาเก็บบ้านเนี่ย อุปกรณ์แรกโจ้ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังสือต้องเรียกว่าเป็นซีรีส์แล้วกันนะ ซีรีส์หนังสือที่ชื่อว่าบ้านเล็กจัดให้ใหญ่นะคะ เขียนโดยคุณลู่เหวยนะคะ แปลโดยคุณวันวิสาศักดิ์สัมพันธ์กุลนะคะ อันนี้เป็น สำนักพิมพ์วารานะคะ เขามี3เล่มแล้ว โจ้นี่เรียกว่าเป็น FC เลยแล้วกันนะ เล่มแรกเนี่ยจะพูดถึง เหมือนปูพื้นฐานเป็น foundation มาเลยก็คือบ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่นะ แต่ก็สามารถทำให้เราอยู่แล้วรู้สึกสบาย นี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของคำว่าบ้าน อันนี้คือคอนเซปต์ของเล่มที่1หน้าปกจะสีเหลืองหน่อยนะคะ มีคาดสีเหลืองข้างบน ส่วนเล่มที่2นะคะ คอนเซปต์เขาก็คือหนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณมีความฉลาดในการใช้ชีวิตนะคะ ก็คือเขาจะเก็บห้องเป็นโซนเป็นอะไรแบบเนี้ย เช่นแบบ การจัดการห้องครัว ห้องนอน ห้องทำงาน ห้องส้วม อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เล่ม3เนี่ยค่ะที่โจ้หยิบมาคุยในหัวข้อนี้ก็คือ เก็บบ้านด้วยอุปกรณ์สำนักงานเนี่ยนะ เล่ม3เขามีคอนเซปต์ว่าทำความเข้าใจรหัสของบ้านเล็กนะคะ แล้วก็วิเคราะห์เทรนด์การอยู่อาศัยในอนาคตนี่ หนังสือเล่มนี้นะคะ คลาสสิกสำหรับการใช้ชีวิตของคนเมือง อันนี้ก็คือคอนเซปต์ ของเล่มที่3นะคะ ทีนี้เล่มที่3มันมีบทหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คงเข้าธีมกับเขานะ ที่เขาบอกว่าเทรนด์การอยู่อาศัยในอนาคตนะ จัด รหัสของบ้านเล็กถอดรหัสการเก็บของในบ้านเล็กอย่างไรนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์สำนักงานนะจะกลายเป็นอุปกรณ์เก็บบ้านได้อย่างไรนะคะ อุปกรณ์แรกค่ะก็คือแฟ้มเอกสารห่วงคู่ แฟ้มแบบเจาะเอกสารนะ แล้วก็เอาเอกสารเนี่ยไปใส่ไว้ในห่วง มันจะมีแฟ้มหนีบใช่ไหม แฟ้มหนีบ แฟ้มสันรูดอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นแฟ้มเอกสารห่วงคู่นะคะ อันนี้พูดถึงขนาด A4 นะ แต่ว่าความหนาเนี่ยเดี๋ยวคุณพิจารณาดูเอาเองว่าคุณจะใช้เก็บเอกสารอะไรปริมาณเยอะแค่ไหนค่อยไปดูความหนาของมันนะ แต่ว่าอุปกรณ์เนี้ยที่ recommend เพื่อจะเอามาจัดเก็บ บ้านนะ ก็คือแฟ้มเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 ความหนาแล้วแต่เลย เก็บอะไรได้บ้างนะคะ แฟ้มห่วงคู่ขนาด A4 อย่างแรกเลยนะคะ เอามาใช้ เก็บเอกสารที่ต้องเคลียร์รายปี ใช้เก็บเอกสารที่ต้องเคลียร์เป็นรายปีนะคะ โดยให้เจาะรูคู่กลาง เจาะรูคู่นะ เจาะรูคู่ก็คือเวลาเราจะมีที่เจาะเอกสารนะคะ มันจะมีแบบเจาะรูเดี่ยว แต่อันเนี้ยเราใช้แบบเจาะรูคู่นะคะ เจาะกึ่งกลางเอกสารแล้วจัดเก็บ อย่างเช่นนะ ใบเสร็จของใบแจ้งหนี้ใช่ไหมคะ ใบเสร็จใบแจ้งหนี้ของ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะคะ พอเราได้มาเสร็จปุ๊บก็พับครึ่ง ไม่ต้องทั้งแผ่นก็ได้นะ พับครึ่ง ให้มีรอย ข้างใดข้างหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ใช้ที่เจาะเอกสารแบบรูคู่อะค่ะ เจาะแล้วมันจะได้เป็นกึ่งกลางเอกสารพอดีนะคะ เราก็เก็บไว้ในแฟ้มห่วงคู่ขนาด A4 เนี้ยได้นะคะ พอครบปีนะ ครบปีก็จะมีแค่ 12 แผ่นใช่ไหมคะ คุณก็โละเอาไอ้เจ้าเอกสารชุดนี้ บางทีอาจจะโละออกมาแล้วก็หนีบด้วยตัวหนีบเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ซองกระดาษก็ได้นะคะ ซองกระดาษแบบซองใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ซองใหญ่ที่ปกติเราเอาไว้ใส่เอกสารให้ Messenger ส่งไปนู่นนั่นนี่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามาเคลียร์เป็นปีๆได้ แล้วก็เขียนหน้าซองไปว่าอันเนี้ยคือเอกสารใบเสร็จเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันเนี้ยก็คืออย่างที่1ที่สามารถใช้แฟ้มเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 เก็บได้ก็คือเอกสารที่ต้องเคลียร์เป็นรายปี นะ อย่างที่2นะคะ ตะกี้คือเราเอาไว้เก็บว่า1แฟ้มเก็บ1เรื่องใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเราเปลี่ยนรูปแบบลองเปลี่ยนอีกมุมนึงนะ1แฟ้มเก็บเอกสารเป็นรายคน อย่างที่บ้านโจ้เนี่ยมีกัน4คน มีโจ้มีสามี แล้วก็มีลูกชายอีก2คนใช่ไหมคะ1แฟ้มเนี่ยอาจจะเขียนสันข้างๆว่าอันนี้เอกสารพี่เอ เอกสารโจ้ เอกสารอินดี้ เอกสารอันดา แบบเนี้ยเขียนตรงสันมันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วในแฟ้มเนี่ยเราใช้ซองพลาสติก ที่บางทีเขาก็แถมมาหรือบางทีเราอาจจะต้องไปซื้อเติมอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีซองพลาสติกที่มีรูด้านข้างนะคะ แต่ว่าเราสามารถเอาเอกสารเนี่ยใส่เข้าไปต่างหากได้ใช่ไหมคะ เราก็เอาเอกสารของแต่ละคนเนี่ย1ซองก็แยก1เรื่อง ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่โจ้บอกว่าแฟ้มเอกสารของคุณพ่อเนี่ย1ซองซองที่1อาจจะเป็นค่าโทรศัพท์มือถือรายเดือนใช่ไหมคะอีกซองนึงอาจจะเป็นค่าประกันรายเดือนอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้เลยว่า ถ้าจะหาเอกสารของคุณพ่อก็ไปหยิบแฟ้มนี้ลงมาหาเอกสารของลูกชายคนโตนะซึ่งในนั้นอาจจะมีซองพลาสติกเพื่อเก็บใบเสร็จค่าเทอม ใบเสร็จค่าประกันสุขภาพเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะหรือค่าเรียนเสริมต่างๆเนี่ยก็เก็บได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็จะสามารถแยกเก็บเอกสารเป็นรายคนได้ด้วยนะ ต่อมาอย่างที่3ค่ะแฟ้มเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 เอาไว้เก็บอะไรได้อีก เอาไว้เก็บ ผลงานของเจ้าเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ เอาไว้เก็บผลงานของเจ้าเด็กๆนะคะซึ่งการเก็บผลงานของเด็กๆนะคะที่เขาเรียนตั้งแต่อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล3ป.1 เนี่ย มันจะมีพวกงานประดิษฐ์ หรือบางทีการ์ดวันแม่การ์ดวันพ่อการ์ดวันปีใหม่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะเราก็เก็บเป็นแยกเป็นแฟ้มแล้วแต่ละแฟ้มเนี่ยก็แยกเป็นรายคน ใช่ไหมคะซึ่งถ้าสมมติรู้สึกว่างานประดิษฐ์ที่ว่าเนี่ยมันหนักเกินกว่าที่ถุง ใส่เอกสารที่แถมมาด้วยกันเนี่ยมันจะรับน้ำหนักได้เนี่ย ให้คุณเลือกใช้ถุงซิปล็อก ถุงซิปล็อกนะคะที่มันอยู่ในขนาดที่ปิดพอดีที่แฟ้ม A4 เนี่ยมันปิดพอได้นะคะเสร็จแล้วคุณก็เอาฝั่งที่เป็นซิปขึ้นข้างบนนั่นแหละแต่ว่าฝั่งที่จะเจาะรูเนี่ยอาจจะเป็นด้านข้างหรือบางคนก็ใช้วิธีว่าเอาฝั่งที่เป็นซิป หันไปด้านขวามือนะคะแล้วก็เอาฝั่งที่เป็นก้นเนี่ยอยู่ข้างซ้ายเอาไว้เจาะรูแล้วก็ร้อยไปอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ work โจ้ลองเอามา apply ใช้คือแต่ก่อนเนี่ยเอางานประดิษฐ์ของลูกเนี่ยค่ะเก็บไว้ในกล่อง เสร็จแล้วปรากฏว่ากล่องเนี่ย บางทีมันก็ซ้อนๆใช่ไหมคะอ่ะงั้นเอาถุงซิปล็อกใส่ของสิ แยกเป็นชิ้นๆไปพอเอาถุงซิปล็อกใส่มันก็ยังกองกองกองกันอยู่ใช่ไหมคะแล้วถึงเวลาก็ ไม่รู้จะเอากล่องนี้ไปทิ้งไว้ที่ไหนดีอย่างเงี้ยนะคะ แต่โดยส่วนตัวโจ้เองนะจะมีแบบเคลียร์พวก งานฝีมือพวกนี้งานประดิษฐ์พวกนี้แต่ครบ ระยะหนึ่งก่อนถึงจะเคลียร์นะแล้วก็ให้เขาดูให้เขาแบบบอกลา <laughs> เหมือนบ๊ายบายบ๊ายบายอันนี้นะบ๊ายบายอันนั้นอะไรเงี้ยบางอันเป็นแบบงานโครงงานวิทยาศาสตร์มันหมดอายุแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปร่างอะไรเงี้ยก็ให้เขาบอกลาแล้วเราก็เอาไปทิ้งไปอะไรก็ได้เหมือนกันแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราอยากจะเก็บไว้ให้เขาดูเราก็เก็บใส่ถุงซิปล็อกแล้วเอาถุงซิปล็อกที่ว่าเนี่ยมาใส่แฟ้มเอกสารห่วงคู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อมา ถุงแฟ้มนะคะ <laughs> ยังอยู่กับถุงซิปล็อก แฟ้มเอกสารห่วงคู่นะคะ คุณสามารถเอาไว้เก็บ เอกสารที่เป็น คู่มือการใช้งานคู่กับใบเสร็จก็ได้ด้วย เคยไหมคะ แบบซื้อของมาเสร็จปุ๊บกล่องก็ทิ้งใช่ไหมคะ แล้วตัวคู่มือกับตัวใบเสร็จบางทีหาไม่เจอ บางทีคุณเอาใส่ซอง แล้วก็ไปวางไว้ตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ คุณหาเลยค่ะ แฟ้ม ห่วงคู่นะคะ 1 แฟ้ม แล้วเขียนด้านข้างเลยว่า แมนนวลและใบเสร็จ แล้วใช้เจ้าซองพลาสติกเนี่ยค่ะ ซองพลาสติกที่มากับแฟ้มเนี่ยนะคะ ใส่ทั้งแมนนวลแล้วก็ใบเสร็จเข้าไปเลย แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็อาจจะเอาไอ้เจ้าแผ่น Index มันจะมีแผ่น Index ที่เป็นบางทีก็จะเป็นกระดาษ บางทีก็จะเป็นพลาสติกเต็มแผ่นนะคะ เอามาเป็นตัวคั่น แล้วเราก็จะรู้ว่าในแฟ้มเนี้ยที่เป็นแมนนวลเนี่ย มันเป็นแฟ้มแมนนวลของอุปกรณ์อะไรบ้าง แฟ้มนี้อาจจะหนาหน่อยนะ เพราะว่าแมนนวลอาจจะหนานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็เอาไว้ใส่ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าแฟ้มเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ อย่างสุดท้ายนะคะที่จะชวนเก็บไว้ในแฟ้มห่วงคู่ขนาด A4 นะคะ ก็คือ เงินที่ใช้แลกมานะคะ เวลาเดินทางเนอะแหมพอพูดเงินใช้แลกช่วงนี้อาจจะปวดใจนิดนึง <laughs> แต่เชื่อว่าบางคนก็ยังเก็บนะ ก็คือถุงซิปล็อกเนี่ยนะ นอกจากที่เมื่อสักครู่เราคุยกันว่ามีของเบ็ดเตล็ดเป็นของ ประดิษฐ์เล็กๆของเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงๆแล้วถุงซิปล็อกเนี่ยสามารถเอาไว้เก็บเงินที่แลกไว้แล้วใช้ไม่หมด นะคะ ถุงซิปล็อกเนี่ยเก็บเงินที่แลกไว้แล้วใช้ไม่หมดเนี่ย แล้วอาจจะใส่ตั๋วเดินทาง บางคนก็จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก เจ้าก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แล้วเก็บเป็นประเทศประเทศไป เป็นทริปเป็นทริปไปก็ได้ด้วยนะคะ เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บก็เอาไป เจาะห่วงคู่นะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เจาะรูคู่ แล้วก็ใส่ไว้ในแฟ้มได้เช่นกัน อย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลองมาไล่อีกทีสิคะ แฟ้มห่วงคู่ขนาด A4 เก็บอะไรได้บ้างนะ เก็บเอกสารที่ต้องเคลียร์เป็นรายปีนะคะ แล้วอาจจะเลือกใช้เก็บเป็นรายคนก็ได้ด้วยนะคะ ใช้ซองพลาสติกที่แถมมากับแฟ้มนะ เก็บคู่มือการใช้อุปกรณ์คู่กับใบรับประกันก็ได้ หรือว่าจะเอาไว้เก็บของเบ็ดเตล็ด เช่นงานประดิษฐ์ของเด็กๆนะคะ เปลือกหอยก้อนหินใบไม้เก็บได้หมดนะคะ แล้วก็ใช้ไอ้เจ้า Index เนี่ยเป็นตัวคั่นนะ บอกว่าแฟ้มนี้เอาไว้เก็บอะไรบ้างนะคะ หรือคุณจะเอามาเก็บ เงินสกุลต่างๆที่ใช้เวลาเดินทางนะ ซึ่งในซองเดียวกันเองนั้นนะคะ ก็อาจจะเอาไว้เก็บตั๋วเดินทางเป็นที่ระลึกได้ด้วย คำแนะนำนะของเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 นะคะ ให้ใช้ความสูงเนี่ยแหละค่ะ A4 ขนาดเดียวเนี่ยกำลังดี คือมันก็จะเป็นระเบียบเวลาคุณเก็บเข้าตู้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วมันจะมีซองหลายแบบนะคะ แฟ้มเอกสารเนี่ยจะเป็นแฟ้มสันรูดหรือว่ากระเป๋าแฟ้มหรืออะไรพวกนี้ค่ะที่โซ่พูดเกริ่นไปเมื่อตอนต้น ลองใช้แบบเดียวกันดูก่อน ลองใช้แค่แฟ้มเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 อย่างเดียวก่อน แล้วทั้งตู้มันจะเป็นระเบียบ คือมองไปเนี่ยเป็นสันเป็นระเบียบเลย ลองดูก่อน ถ้าชอบนะคะ ก็ใช้แบบเดียวนั้นไปเลยทั้งตู้ไปเลย แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยแบบนี้มันไม่ใช่ อยากจะลองขนาดอื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ค่อยๆเติมเข้าไปทีละอย่างเข้าไปแบบนั้น แต่ถ้าใช้ขนาดเดียวกันเนี่ยมันจะดูเป็นระเบียบหาได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ ต่อมาอุปกรณ์สำนักงานอย่างที่2นะคะ ที่สามารถเอามาจัดบ้านได้ด้วยนะ ก็คือ Post-it ขนาดเล็กค่ะ Post-it ขนาดเล็กนะ ที่บางครั้งเราก็เอาไว้คั่นหนังสือ โจ้ใช้เยอะเลย เอาไว้คั่นหนังสือนะคะ คั่นหนังสือแล้วก็บอกว่าตรงนี้เป็นเรื่องอะไรเนี่ย ให้มันยื่นออกมาจากหนังสือเนี่ย คุณสามารถเอา Post-it ขนาดเล็กเนี่ยนะคะ มาทำแท็กแยกสายไฟได้ด้วยว่าสายไฟเส้นนี้เป็นของอุปกรณ์ไหน ปลั๊กนี้เป็นของอุปกรณ์ไหนนะคะ คุณเอา Post-it ตัวนั้นนะคะ แล้วก็มาเขียนไว้เช่น อันนี้พัดลม อันนี้โคมไฟ อันนี้เตารีด อันนี้ อะไรก็ว่าไป อันนี้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ เขียนเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เอาไป แท็บไว้ที่ตรงที่เรากำลังจะเสียบปลั๊กอะค่ะ แท็บไว้ตรงที่เรากำลังจะเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็อาจจะเอาตัวสกอตเทปใสนะคะ ทับอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้มันหลุดง่าย ตัวเนี้ย Post-it ขนาดเล็กเอาไว้แยกได้ว่าสายไฟนี้เป็นของอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดใด นะคะ ต่อมาอย่างสุดท้ายอย่างที่3 บอกแล้ว episode นี้กระชับนะคะ episode ที่3 ไม่ใช่ episode ที่3 อุปกรณ์ที่3นะคะ ก็คือตัวหนีบกระดาษค่ะ ตัวหนีบกระดาษที่เอาไว้หนีบ ซึ่งมันก็จะมีหลายขนาดตามความหนาของเอกสารเนอะ อันเนี้ยเอาไว้ยึดสายไฟไว้กับโต๊ะได้ ยึดสายไฟในที่นี้หมายถึงอะไร ยึดสายไฟก็คือยึดหัวชาร์จ หัวอะไรต่างๆที่ปกติแล้วเนี่ย มันอาจจะหลุดร่วงไปกับพื้น หรือบางทีก็พอหลุดไปที่พื้นเนี่ย เราเลื่อนโต๊ะเลื่อนเก้าอี้ไปทับมันอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นหัวมันเนี่ยตัวดีเลย ต้องไม่ให้บิดให้เบี้ยวไม่แตกใช่ไหมคะ เราก็เอาตัว ยึดตัวหนีบกระดาษเนี่ยค่ะ ยึดไว้กับโต๊ะนะคะ บางทีอาจจะใช้กาวสองหน้าหรืออะไรแบบนี้นะคะ ยึดไว้กับโต๊ะ เสร็จแล้วก็เอาไอ้เจ้าหัวเสียบเนี่ยค่ะ ค้างไว้กับตัวช่องที่เป็นร่องที่ปกติเราจะเอาไว้จับแล้วก็หนีบกระดาษเนี่ยค่ะ เอาเสียบไว้ตรงนั้นนะคะ แบบนี้ก็จะทำให้เจ้าตัวหัวชาร์จเนี่ยไม่หลุดร่วงไปกับพื้น แล้วก็ไม่เสี่ยงกับการโดนเก้าอี้หรือโดนอย่างอื่นทับได้นะคะ 3 อุปกรณ์นะคะ แฟ้มเอกสารห่วงคู่ขนาด A4 Post-it ขนาดเล็กเอาไว้แยกสายไฟ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวหนีบกระดาษ เอาไว้ยึดหัวชาร์จต่างๆ ไม่ให้หลุดร่วงไปที่พื้น แล้วอาจจะโดน เก้าอี้หรือโต๊ะทับจนเสียหายได้นะคะ episode นี้เรียบร้อยค่ะ หวังว่าคุณจะลองเอา 3 อุปกรณ์นี้ไปลองใช้งานกันดูนะคะ ชอบไม่ชอบยังไง ส่งหลังไมค์ส่ง inbox กันมาได้นะคะ ทุกช่องทางที่ติดต่อสื่อสารกับโจ้ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ต้องขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยนะด้วยนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง forward thinking community เพื่อให้คุณได้คิดและทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะ โจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ